สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดชุมพร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ สวทชุมพร ขอเชิญติดตามรับฟังและรับชม การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส League ภูมิภาค ดิวิชั่น สอง นัดเปิดฤดูกาลภาคใต้ ระหว่างทีม นครศรีธรรมราช เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีม ชุมพร เอฟ ซี สดจากขอบสนามกีฬากลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช อย่าลืมพลาดไม่ได้ วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ชัยชนะเปิดฤดูกาลจะเป็นของทีมใด ระหว่างเจ้าบ้าน ราชันทะเลใต้ นครศรีธรรมราช เอฟ ซี กับทีมเยือนขุนพลกรมหลวงชุมพร เอฟ ซี มีคำตอบที่นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ สวทชุมพร และทีวีออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย ซี เอช พี ดอท คอม วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป สดจากขอบสนาม สนับสนุนการถ่ายทอดสดทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย สวทชุมพร และทีวีออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย ซี เอช พี ดอท คอม โดยฮุนไดโชคอนันต์ชุมพร ผู้แทนจำหน่ายรถฮุนไดของจังหวัดชุมพร ฮุนไดชุมพร พบกันเร็วๆนี้ที่โชว์รูมใหม่ สี่แยกโชคอนันต์ ทางไปปากน้ำชุมพร นายนพพรอุสิต นายกสมาคมกีฬาจังหวัดชุมพร นายกโต้ง สมาคมกีฬายุคใหม่ ก้าวไปกับ หนึ่งท้องถิ่น หนึ่งชนิดกีฬา ว่าที่ร้อยตรีพิสาร นิลยกานนท์ นายกเทศมนตรี เมืองชุมพร นายกเป้ พร้อมนำ เมืองชุมพรน่าอยู่ เคียงคู่ธรรมาภิบาล ชุมพรเบเกอรี่ ผู้ผลิตขนมปังหวาน ปังปอน ขนมเค้ก และขนมเบเกอรี่ต่างๆ รายใหญ่ที่สุดในจังหวัดชุมพร